ลูกค้าที่ลงทะเบียนไว้แล้วต้องการจะเปลี่ยนหมายเลขโทรศัพท์ สามารถเข้าไปแก้ไขด้วยตัวเองง่ายๆ ที่ LINE Sahaconect ดังนี้ หนึ่ง เข้าไปที่ LINE at Sahaconect ใส่เบอร์ใหม่ที่ต้องการแก้ไขตามด้วยสี่เหลี่ยมหรือ แฮชแท็ก เพื่อเช็คว่าลูกค้าลงทะเบียนเบอร์ใดไว้ในระบบ สอง ระบบจะแจ้งเบอร์ลูกค้าที่ลงทะเบียนไว้ก่อนหน้านี้ หากลูกค้าต้องการเปลี่ยนเบอร์ใหม่ให้ใส่เบอร์ใหม่ตามด้วยเครื่องหมายดอกจัน สาม จากนั้นลูกค้ายืนยันรหัส โอ ที พี สี่ หลักใน LINE Sahaconect สี่ ระบบจะแจ้งว่าได้ลงทะเบียนแก้ไขเบอร์ให้เรียบร้อยแล้ว ห้า กดข้อมูลส่วนตัวเข้าไปที่ คิว อาร์ Code เพื่อเช็คความถูกต้องของข้อมูลอีกครั้ง กรณีแก้ไขแล้วข้อมูลไม่ขึ้น กรุณารอทางเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับอีกครั้ง